หลายๆคนสงสัยนะคะว่ากินน้ำทับทิมเวลาไหนนะคะ ได้ผล ดีที่สุดนะคะ แนะนำก่อนนอนนะคะ แนะนำก่อนนอนนะคะ อันนี้กินประมาณนี้ก็ได้แรกๆเลยนะคะ ที่เริ่มกินกินประมาณแก้วนี้วันละสองเป๊กนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะก็กินประมาณนี้ก่อนนอนนะคะ กินก่อนนอนแล้วตื่นมาเราจะได้มีความกระปรี้กระเปร่าสดชื่นนะคะ ไม่เหนื่อยไม่เพลียนะคะ แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดของเรายิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เนี้ยก็จะตามมาเอง น้ำทับทิมนะคะ นอกจากจะช่วยการไหลเวียนของเลือดนะคะ ยังมีต้าน หวัดด้วยนะคะ เพราะว่าวิตามินซีนะคะ ในน้ำทับทิมสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลดตะกอนในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ความดันนะคะ อาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเรากินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงเนี้ยสุขภาพดีแน่นอนนะคะ ผิวใสด้วยนะคะ นี่การันตีนะคะ ทานมาห้าปีค่ะดีค่ะสาวๆ โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับน้ำทับทิมนะคะ ซื้อสามแถมหนึ่งนะคะสามขวดเท่านี้ขวดที่สี่เท่านี้ก็แถมฟรีๆให้เลยนะคะ ปกติขวดละหกร้อยบาทนะคะ อันนี้ขวดละหกร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีมีออนไลน์ด้วยนะคะ ส่งทางออนไลน์ ถ้ายังไงก็เพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมก็ แนะนำกันเข้ามานะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ ยินดีนะคะ